สวัสดีครับ EarthZah ST นะคะวันนี้อยู่กันในเกม Seven Knights RE:BIRTH นะครับกับหอคอยไม่สิ้นสุดชั้นที่ 110 นะครับก็ชั้นนี้จะเป็นชั้นที่ค่อนข้างถึกอยู่เหมือนกันนะเพราะว่ามีฮิว3ตัวละครนะครับแล้วก็มียูอีเนาะที่เขาสามารถชุบได้ด้วยนะครับ สำหรับตัวที่เป็นสายป้องกันนะครับหรือว่าแท้งแถวหน้าเนี่ยจะมีสถานะผิดปกติก็คือหมดสติได้นะครับทั้ง2ตัวเลยนะทั้งลูดี้แล้วก็อารากอนนะครับ ซึ่งเราสามารถใช้ตัวละครที่ลดการฮิวได้นะครับก็มีเอสเนาะตีหมู่ด้วยนะครับลดอัตราการฟื้นฟูได้นะครับแล้วก็ทำให้ damage กายภาพฝั่งเราเนี่ย แรงขึ้นด้วยนะครับเพราะไปแปะ debuff เนาะแล้วก็ยูจินก็สามารถลดการฟื้นฟูได้ด้วยนะครับแล้วก็แปะอัมพาตด้วยนะครับทำให้ไม่สามารถ ขยับหรือว่าทำการโจมตีอะไรได้ด้วยนะครับ แล้วก็ผมใส่แทโอมานะครับเป็น damage หลักนะครับกับยอนฮีนะครับรวมถึง เปิ้งเหยียนนะครับช่วยกันปิด ให้ไวที่สุดนั่นเองนะครับซึ่งใครมี damage ที่เป็นกายภาพดีๆเนี่ยสามารถแทน ยอนฮีได้นั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ยอนฮีเนี่ยมันสามารถทำหลับได้ด้วยนะมันก็เลยแบบเล่นง่ายถึงแม้ว่าเราอาจจะฆ่าไม่ได้นะครับแต่ว่าเราสามารถที่จะ CC ศัตรูนะครับทำให้เขาไม่สามารถที่จะแบบ buff หรือว่าฮิวได้นั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็มีตัวละครอื่นนะครับที่มีสถานะเนาะก็อย่างเช่นเดลโลนนะครับ เดลโลนเนี่ยก็เป็นหนึ่งตัวละครนะครับที่มีสถานะหรือว่า CC เนาะก็คือใบนั่นเองนะครับนี่ เป็นการโจมตีแบบหมู่ด้วยนะครับ ซึ่งใบก็ทำให้ไม่สามารถที่จะออก Active Skill ได้ด้วยนั่นเองนะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันนะ wave แรกนะครับผมก็เอายอนฮีเปิดนะครับเพราะว่ายอนฮีเนี่ย มัน reset cooldown skill ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เยอะมากนะครับประมาณเกือบ2วิเลยอะ ฉีดไปก่อน แต่น้องมันชุบแน่เลยผมว่าดูทรงแล้ว โอเคไม่ทันชุบเนาะ ยูจินนะครับ แต่อามาพาดเนาะ สวยจัด อันนี้ไม่ต้อง โป๊ะ skill ล่างไปทีแล้วกันนะครับ ช็อตอัมพาต แทโอตีไปทีหนึ่งนะครับปึ๊บ จีด เราจะโดนไอ้นี่ก่อนหรือเปล่า หมดสตินะครับ ไป ปึ๊ส โอเคนะครับ อ่ะยูจินนะครับ ขอให้อัมพาตนะ สองตัวหน้านะ ดีเลย อ่ะนะครับอันนี้ไปก่อน เอาให้มันหลับ โอ้มันตีไอ้นี่ว่ะเปิ้งเหยียนนะครับ มาพลาดหน่อยเนาะ เมื่อกี้เปิ้งเหยียนผมจะได้ออกแล้วนะเมื่อกี้ถ้าได้ออกผมว่าน่าจะเก็บตัวหลังได้บ้างนะ เฮ้ย เปิ้งเหยียนผมตุยละ มานะครับ skill ล่างย้อนที่ โอเค แต่ว่าน้องยูอิมยังไม่ตายนะครับเดี๋ยวมันชุบแน่เลยนะฮะโอเคแล้วผมก็ เอามาพาดก่อนนะหวังว่าจะติด อีกสองตัวละครนะครับ อันนี้เราต้องตีไปก่อนแล้วเราไม่มี skill อะไรเนาะ โอเคตายไปหนึ่ง นะครับต่อไปยูอี ผมว่ายูอีต้องโดนโอเคเรียบร้อย อ่ะนะครับแล้วก็หลับไปอีกนะฮะ อารากอนโดนตีปกติหลับเฉย นี่ก่อนเนาะเอสมาก่อนนะครับ ให้มันฮิวลดลงนะครับแล้วก็โดน damage กายภาพแรงขึ้น หวังว่าอารากอน จะไม่ใช้ skill ไอ้นี่เนาะอุ้ยมันกำลังจะมาแล้วอารากอนนะครับ ปึ้ง โดนกี่ตัวเนี่ย เรียบร้อยไม่เป็นไรอันนี้ ไม่มีปัญหาแล้วนะครับผ่านละ เรียบร้อยนะครับผ่านแล้วนะครับชั้น110นะซึ่งถ้าใครเนี่ยแทโอเนี่ย ของดีๆนะผมว่า น่าจะผ่านได้ง่ายกว่านี้นะครับ เพราะว่าไอ้ของนะครับชิ้นป้องกันเนี่ยผมเป็น5ดาวอยู่เลยนะ5ดาวชิ้นหนึ่งเนาะแล้วใครออฟดีๆเนี่ยถ้าเป็นออฟโจมตีด้วยผมว่าแจ๋ว แจ๋วนี่เลยนะครับถ้า damage สักเกือบ 4,000 อ่ะ 3,600 3,700 น่าจะง่ายขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ ยอนทีผมก็ ประมาณนี้นะ 3,300 เนาะนะครับ โจมตีน้อยไปหน่อย ถ้ามีออฟลองมันเป็นโจมตีด้วยนะก็จะดีกว่านี้ด้วยนะครับ เพื่อนเหยียนเนาะ เพื่อนเหยียนก็ ชุดเนาะ ชุดป้องกันก็5ดาวนะครับแล้วก็ออฟในก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ที่จริงมันดันได้อีกนะครับ อันนี้ผมเล่นเป็นเซตบล็อกนะครับสำหรับ S นะก็ไม่ได้เจาะช่องนะเล่นเป็นตัวถึกนะเอาไว้แปะ debuff เท่านั้นนะครับ กับ ยูจินนะครับก็เล่นเซตบล็อกเหมือนกันนะนี่เอาไว้แปะ ขนาดผมใส่เป็นเข้าเป้าบางทียังไม่ช็อตยังไม่อัมพาตเลยนะ <laughs> ที่จริงก็ไปใช้นี่นะหมอผีได้เหมือนกันนะครับแต่ไม่รู้ว่า แต่หมอผีมันเพิ่มการเข้าเป้าแล้วนะครับก็ไม่รู้ว่า มันจะดีหรือเปล่านะครับหรืออาจจะไปเล่นอีกสายหนึ่งก็ได้นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับการผ่าน หอ110นะครับถ้าเกิดใคร damage ดีๆผมว่าผ่านง่ายมากนะสำหรับชั้นนี้เนาะแล้วก็มีตัว CC ไปสักหนึ่งตัวเนี่ยช่วยหยุดก็ได้นะถ้าเกิดเราแบบ คาดไม่ได้ใน รอบ2รอบนะครับก็ช่วยได้นะเพราะว่ามันมีในเรื่องของ สถานะหมดสติเนาะแล้วก็รวมถึงถ้าเกิดเราตัวผมลองเอาตัวล้าง debuff ไปแล้วนะครับบางทีเราโดนไงไอตัวล้าง debuff อ่ะ มันก็ล้างไม่ได้อีกนะครับอันนี้ก็เลยเสียแบบ rotation กันอันนั้นจะต้องรีหลายรอบอยู่เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการตีหอคอยไม่สิ้นสุดชั้น110นะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ